ตันก้าวเช้านี้ครับมาเริ่มต้นข้าวแรกกันนะครับกองทัพภาคที่สี่ได้แรงเสริมสร้างการรับรู้การศึกษาและก็การประกอบอาชีพให้กับกำลังพลครับ ไปกันเทสโมซอนรื่นฤดีขายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพลโทไพศาลนูสร้างแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานเปิดกิจกรรมนิทรรศการเสริมสร้างการรับรู้ทางการศึกษาและการประกอบอาชีพสำหรับกำลังพลของกองทัพภาคที่สี่และครอบครัวโดยมีรองแม่ทัพภาคที่สี่คณะผู้บริหารผู้แทนจากสถาบันการศึกษาสถานประกอบการและก็กำลังพลเข้ารวมครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมการแสดงนิทรรศการเสริมสร้างการรับรู้ทางการศึกษาและการประกอบอาชีพ แล้วก็สำหรับกำลังพลของกองทัพภาคที่สี่ครอบครัวในครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อที่จะให้กำลังพลกองทัพภาคที่สี่ถูกระดับ มีอุดมการณ์และก็จิตวิญญาณความเป็นทหารอาชีพ มีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถ และก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความทันสมัย และก็ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีค่ะ และพลวัตของสังคม ไปจนถึงให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็จิตใจที่ดีนะในการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ครับ และก็แม่ทัพภาคที่สี่นะครับก็ย้ำว่ากิจกรรมในห้นนี้นั้นกองทัพภาคที่สี่ให้ความสำคัญมากเลยนะครับก็ได้มีการเชิญสถาบันการศึกษาสถานประกอบการทางภาครัฐเอกชน มาจัดแสดงนิทรรศการและก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับเพื่อการพัฒนาศักยภาพของกำลังพลประจำการและก็ทหารกองประจำการรวมถึงครอบครัวกันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ได้รับสามแนวทางการเพิ่มคุณวุฒิทางการศึกษาพัฒนาศักยภาพของตนเองรวมถึงความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อประกอบการตัดสินใจในการประกอบอาชีพโดยเฉพาะทหารกองประจำการที่ว่าแค่ปลดประจำการแล้วก็สามารถเลือกประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของตนเองให้เกิดความมั่นคงในอาชีพและก็ความเป็นอยู่ที่ดีต่อไปด้วยนะครับ
อืม